สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายและอัปเดตเกี่ยวกับระบบ เติมเงินนะครับผม ที่ทางเราเป็นคนเขียนขึ้นมาเองนะครับ ไม่มีที่ไหนนะครับผมสะดวกสบาย ใครเติมก็รับเต็มๆ 100% ไม่โดนหักอะไรเลยนะครับผมนะฮะ นั่นคือส่วนที่ 1 ก็คือบนตัว control ก็คือตัวบน เว็บนะฮะ web base อีกตัวหนึ่ง ที่เราทำขึ้นมาก็คือเป็นตัว Donate Point คือเวลาคนเติม cash เนี่ย ผมคิดว่าจะให้แค่ได้ cash ไปรับโบนัสเพิ่ม แล้วก็ ไปสมัคร VIP ซื้อของใน cash แล้วก็ไปแลกซีนี มันก็ ดูเหมือน มันไม่สมกับที่เขา บริจาคให้เซิร์ฟเราอยู่ได้นะครับ ผมก็เลยคิดว่าเราควรจะมี Donate Point คือทุกครั้งที่บริจาคนะครับ ก็จะมี แต้มมาแลกเพื่อจะซื้อของในนี้นะครับผมนี่ฮะตอนนี้ยังไม่มีแต้มนะครับผม นี่ฮะก็ยังแลกไม่ได้นะครับ มันแตกต่างกันยังไง แตกต่างกันด้วยว่า ของที่อยู่ในนี้จะไม่มีในเกม จะไม่มีอยู่ในนี้ ซึ่งเราดึงออกไปหลายอันแล้วครับผมนะฮะ จะไม่มีอยู่ในนี้ แต่จะมาอยู่ในนี้แทน ถ้าเห็นคนใส่ หรือมีแสดงว่าคนนั้น แลกมาจากใน Donate Point นะครับผม คราวนี้เราก็มาดู rate ของมันนะครับ เวลาก็เหมือนเติมเงินธรรมดานะครับ เราก็มาเปิดที่คู่มือนะครับผม นี่ครับ ชื่อบริจาคนะครับผม มันก็บอกเรายังไม่มี Donate Point เลยเห็นไหมครับ เราก็ดูอัตราค่าบริจาค เห็นไหมครับ 50 บาท ได้ 250 cash ได้ 10 Donate Point อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ คราวนี้เราทดสอบนะครับ ทดสอบ บริจาคนะ บริจาค กสิกร เลขที่บัญชี อะไร5ตัวใช่ไหม บริจาคแบบป๋าๆเลยอ่ะ เนี่ยครับ วันที่1อาทิตย์ เช่นเที่ยงครึ่ง มันจะมีเลขท้ายหลังสลิปนะครับ ที่เราโอนเนี่ย มันจะดูเลขท้ายมาแล้วมาใส่ ไม่4ตัวก็5ตัวนะครับผมนะ ก็ใส่ได้นะครับ ใส่ไป5ตัว แล้วมันจะสรุปออกมาเลยว่า รายละเอียดที่เราได้คือได้อะไรบ้างเห็นไหมครับ ได้ donate point เท่าไหร่ ได้ cash มาเท่าไหร่บริจาคเท่าไหร่นะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้องก็ยืนยันเลย ตอนนี้ ทางเราก็มอนิเตอร์อยู่แล้วนะฮะผมปกติผมจะมอนิเตอร์ผ่านมือถือเลยผมจะเปิด หน้าเว็บอันนี้ทิ้งไว้เนี่ยมันเด้งมาละเห็นไหมที่บริจาคเมื่อกี้ พอ message เด้ง SMS เด้งปุ๊บเนี่ยผมก็จะมาเปิดมือถือขึ้นมาปุ๊บ อ๋อมีลูกค้าเติมเข้ามาละ นะฮะ เดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมก่อนว่ามันอัปเดตจาก ของเก่ายังไง ของเก่าจะไม่มีการให้ตั้งยอดเงินนะครับ นี่ครับผมเติมเงินเท่าไหร่ ได้กี่ cash ได้กี่ donate point นะครับ แล้วเติมเท่าไหร่ถึงจะได้โปรโมชั่นเห็นไหมครับนี่คือเติม300ขึ้นไป ได้กี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเติม cash เสร็จไปรับโบนัสเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ 10% ถ้าเติมปกติล่ะไม่ได้โบนัส ไม่ใช่เป็นโปร ก็จะได้ของอะไร กี่ชิ้นเงินเท่าไหร่ ถ้าเป็นผู้เล่นเติมโปรโมชั่นล่ะจะได้อะไร กี่ชิ้นเงินเท่าไหร่อย่างนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูกันนะครับว่า อ๋อลูกค้านี่เติมโปรโมชั่นแน่นอน มาดูมันจะกรองถ้ามีลูกค้าเยอะจัด เราก็มาดูลูกค้าโปรโมชั่นมันจะกรองมา อันนี้ เราก็ตรวจสอบเลยกดเช็คก่อนเลย นะฮะในสลิปของเราใน SMS ว่าตรงไหมว่าอ๋อธนาคารนี้นะเลขบัญชีนี้จำนวนเงินเท่านี้นะ วันไหนเวลาเท่าไหร่โอเคตรงก็รีบยืนยันให้ลูกค้าซะ นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเร็วกว่านี้นะครับ คราวนี้ คนที่เป็น GM อยู่ในเกมนะครับผม อย่างนี้อย่างเช่น GM เนี่ย นะครับ เขาจะได้รับ อีเมลด้วย ว่าอ๋อ Night Watch เนี่ยนะ เป็นผู้เล่นเติมเงินเข้ามานะครับ ให้รู้2ทางเลย อ๋อเขาเติมเงินเข้ามานี่หว่า ตรงไหมมีไหมใช่ไหมครับได้เท่าไหร่อะไรยังไง ทาง GM ก็รู้ด้วยนะครับผมและทางผู้เล่น ก็เช่นกันนะครับทางผู้เล่น ในจดหมายก็ refresh ดูนะครับ นี่ มันก็จะบอกละมีเงินเข้าส่งจาก PC Media Bank เห็นไหมครับ เราก็ดู นี่เห็นไหมครับ เมื่อกี้เราไม่ได้เอารางวัลใส่ให้นะครับผม มันก็เลยได้แต่เฉพาะตรงนี้นะครับ นี่ครับบริจาคไปเท่านี้ได้ cash point เท่านี้ได้ donate point เท่านี้นะครับ โอเคดูซิตัวนี้เรามี donate point เท่าไหร่นะครับ เห็นไหมครับ เข้ามาแล้ว 550 เห็นไหมครับผม เนี่ยครับ เราก็เอาเนี้ยมาแลกเลย ตอนนี้ยังไม่มีศูนย์ยังศูนย์พอยอยู่โดเนท แล้วก็แลกเหรียญก่อน เอาแลกเท่าไหร่อ่ะเอา500เลย ให้เลยอยู่50เห็นไหมครับ พวกคอสตูมต่างๆ เราแยกไว้ให้เลยนะครับ ส่วนบน เห็นไหมครับ ไม่มีที่อื่นนะครับ จะมีอยู่ในนี้เท่านั้นนะครับ เนี่ยครับ อันนี้แรก ต้องดูของรางวัล มีที่นี่เท่านั้นนะครับผม ในเกม ส่วนกลาง นะครับ ในเกมหาซื้อไม่ได้นะครับ ซื้อได้จากในนี้เท่านั้นนะครับผม มาเป็นพวกอาร์มอก็มี แล้วก็แยกไว้ให้เหมือนกันนะครับ ส่วนมนนี่ครับ เห็นไหมฮะ แยกไว้ให้ นี่ครับ มอ ส่วนกลางเงี้ย เห็นไหมครับ ปากเปิกเงี้ย รางวัลอื่นสิ เช่นเป็นที่นิยม เนี่ยมีพวกบัฟเห็นไหมครับ บัฟ 300% พวกที่บัฟเยอะๆนะฮะ จะอยู่ในนี้ จะไม่อยู่ในข้างนอกแล้วนะครับผม เนี่ยครับ วัสดุสิ้นเปลือง เนี่ยครับ พวกนี้ นะฮะ ตอนนี้เรามี500เหรียญ เราซื้อได้เลยนะเนี่ย นี่อะไร ไข่ พวกไข่ใหม่ๆ เราก็แยกออกมาหมดเลยนะครับผม นี่ ลองซื้อของสักชิ้นหนึ่งสิ เอาอะไรดีล่ะ คอสตูม เมื่อกี้เรายังไม่ดูส่วนล่างเลยเนี่ย นะ เห็นไหมครับ ว้าว เอาอะไรดีวะ ของใหม่ๆออกมาอยู่นี่หมดเลยนะครับ เอาอันนี้ก็ได้ อันหนึ่ง นี่เห็นไหมครับ ดูคะแนนสิ น่ะเห็นไหมครับ โดนตัดไปละ แค่นี้ก็ เป็นส่วนหนึ่งที่ขอบคุณ ท่านผู้ที่บริจาคนะฮะ จะได้ เหมือนมีแรง ใจมีอะไรเล่นมากขึ้นนะครับผม จะได้แตกต่างกับ คนที่เล่นสายฟรี อย่างชัดเจนหน่อย แต่เล่นได้เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่สายเปย์นะครับผม เป็นการที่เราเขียนเพื่อมอบให้สิทธิประโยชน์มากกว่าเท่านั้น เพราะท่านคือผู้ที่บริจาคให้เรานะครับผม แต่ตอนนี้ คือในเซิร์ฟเนี่ยได้ลองทดสอบเอาลงไปแล้ว แต่ยังไม่สามารถใช้ได้นะครับ ถ้าใครเข้าไปเล่นจะเห็นไอ้ตัวนี้อยู่นะครับผม แต่ยังแลกไม่ได้ เพราะว่า จดหมายพอเข้าไปอ่านปุ๊บ มันไม่มานะครับ อาจจะเป็นที่ตัวเซิร์ฟเวอร์ตัว VPS นะฮะ เดี๋ยวจะหาวิธีแก้อยู่นะครับผม ยังไงก็ ฝากคลิปไว้นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ